หนึ่งวิธีคิดยังไงให้ไปต่อได้ในวันที่คุณท้อ หลายคนมักจะมีคำถามนะคะว่าไม่อยากทำเลยทำแล้วรู้สึกว่าตันนะคะ รู้สึกว่าทำบนโลกออนไลน์แล้วไปไม่ถูกนะ ไปไม่เป็นไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้ว รู้สึกว่าทำไปก็ไม่มีคนดูไม่มีคนแชร์ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ return อะไรกลับมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่บางทีสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ๆนะ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เรามักจะมีเสียงรอบข้างเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำนะคะ หรือเราเองก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังไว้ในเวลาที่เราตั้งไว้ถูกไหมคะ เราเองนะคะ เวลาที่เราเจอความรู้สึกแบบนี้จรินอยากจะให้ทุกคนกลับมา checklist ตัวเองนะคะว่าข้อที่หนึ่งคุณทำเนี่ยทำในทิศทางที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าคุณทำบนโลกออนไลน์อย่าลืมนะคะ keyword กลุ่มเป้าหมาย และสิ่งที่คุณสื่อสารมันจะต้องเป็นในแนวทางเดียวกัน ถ้าเกิดคุณยังทำสเปซสปะ คุณยังไม่ได้ทำเรื่องที่เฉพาะเจาะจง แล้วคุณจะคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเร็วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ อยากจะให้ดูตรงจุดนี้นะคะ สอง คุณทำมากพอแล้วจริงๆหรอ คุณต้องทำมากพอที่จะให้คนเนี่ยได้รับรู้และรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากความรู้สึกของคุณจริงๆ มาจากสิ่งที่คุณให้ความรู้เขาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดคุณเริ่มทำจากสิ่งที่คุณชอบ คุณจะทำมันได้อย่างต่อเนื่องค่ะ แต่แน่นอนถ้าคุณเริ่มทำจากสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณอาจจะต้องปรับแนวคิดตัวเองนะคะว่าคุณทำไปเรื่อยๆ ทำไปแบบที่คุณวางแผนเนี่ยแหละ สักวันหนึ่งคุณอาจจะชอบผลลัพธ์ของมันก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาคุณท้อคุณต้องตัดอารมณ์ที่คุณไม่ชอบ ที่คุณไม่อยากทำต้องทำไปทั้งๆที่ไม่อยากทำค่ะ ทำตามเกณฑ์ที่คุณกำหนดนะคะ ดังนั้นเป้าหมายในแต่ละวันที่คุณจะต้องทำเช่น บางคนเริ่มเข้ามาใหม่นะคะ อยากจะตั้งเป้าหมายว่าต้องเขียนคอนเทนต์ทุกวัน ลงเพจตัวเอง ลงเฟซตัวเอง พร้อมแต่งรูป คุณก็ต้อง commitment กับตัวเอง คุณต้องทำอย่างนั้นให้ได้ทุกวัน แบ่งเวลามาทำ อย่าเอาข้ออ้างมาอ้างเนาะ คุณต้องทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์ ทำเหมือนทื่อๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทำแบบต้องทำให้มันเสร็จๆ เหมือนทำงานส่งครูอะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใหม่นะ คุณต้องใช้อย่างนี้แหละ ทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์ ทำตามกำหนดที่คุณต้องทำ เช่น ถ้าคุณกำหนดตัวเองว่าคุณอยากจะทำสำหรับคนใหม่นะคะ อัดคลิป อัดวิดีโอ พูดตัดต่อรวมหมดแล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งคลิปเนี่ย ในความยาวสามนาทีเนี่ย ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนะ คุณก็เริ่มทำแบบนี้แหละ อาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะ อาทิตย์ละหนึ่งคลิป ถ้าคุณไม่เก่งคุณต้องเตรียมเนื้อหา สอง วัน ค้นหา หนึ่ง วัน อัดอีก หนึ่ง วันนะคะ ตัดต่อ หนึ่ง วัน แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อะไรอีก หนึ่ง วัน แล้วคุณก็อัพลงคลิปได้ แบบนี้คุณมีไทม์ไลน์ของคุณแน่นอน งานมันก็จะเกิดตามนี้ ดังนั้นเดือนหนึ่งคุณได้ สี่ คลิป ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญบนโลกออนไลน์ ห หนึ่งร้อย คลิปค่ะ หนึ่งร้อย คลิปเป็นเป้าหมายที่คุณจะต้องตั้งใจ ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์นะ ใครอยากมีตัวตนนะคะ คุณจะต้องสร้างแรงเหวี่ยงโดยที่สร้างผลงานของคุณเนี่ยค่ะ สร้าง output ออกมาให้เยอะๆ ให้มากพอที่คนจะได้เห็นคุณในหลากหลายมุม เห็นคุณในหลากหลายเรื่องนะคะ คุณก็วางเป้าหมายเลยค่ะ แล้วก็ลงมือทำตามนั้นนะคะ วันไหนไม่มีอารมณ์ไม่ได้ค่ะ ตัดอารมณ์ออกไปแล้วลงมือทำอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเดินไปต่อบนโลกออนไลน์ได้ คือท้อไม่แปลกนะคะ เหนื่อยไม่แปลก แต่ว่าท้อแล้วเหนื่อยแล้วลุกขึ้นมาเร็ว จัดการกับความคิดความรู้สึกของตัวเองให้ได้เร็ว คุณก็จะไปต่อไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญระหว่างทางอย่าลืมสนุกกับมันนะคะ สิ่งที่คุณต้องใส่ใจมากที่สุดนั่นก็คือระหว่างทางคุณต้องรู้สึกสนุก คุณต้องรู้สึกอยากแบ่งปัน สนุกที่จะได้ค้นหาข้อมูล สนุกที่จะได้ทำมันออกไป ไม่ต้องติด perfect นะในช่วงแรกๆทำไปก่อนค่ะ ทำออกไปตามที่เราวางเป้าหมายไว้ รับรองว่างานนะคะ output บนโลกออนไลน์เนี่ยมันจะเหมือนพลังทวีคูณ คุณทำเสร็จคลิปนี้ คุณปล่อยไป หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน มันก็เป็นทรัพย์สินของคุณอยู่ในช่องของคุณ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ และเป็นอะไรที่น่าจะลงทุนเวลามากที่สุดนะคะ เพราะมันคือพลังทวีคูณ คนที่เขามีทรัพย์สินเป็นหลายๆร้อย หลายๆพันล้านนะคะ เขารู้จักเรื่องการใช้พลังทวีคูณ ดังนั้นวันนี้คุณเข้ามาในโลกออนไลน์แล้ว คุณต้องฝึกใช้พลังทวีคูณของคุณให้ดีที่สุดนะคะ แล้วบอกเลยว่าทุกคนมีช่องทางของการใช้พลังทวีคูณทั้งสิ้น คลิปวิดีโอ YouTube หรือในเพจก็ตามเนี่ย มันช่วยทำให้คุณมีพลังทวีคูณมากขึ้น จะดีไหมคะ ถ้าวันนี้คุณนอนอยู่แล้วมีคนมาดูคลิปคุณนะคะ แล้วก็ทักมาคุยกับคุณ แล้วถ้าคุณมีสินค้าเขาทักมาถามคุณเรื่องสินค้า โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบช่วยย่นย่อเวลาชีวิตมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะมองไปที่เป้าหมาย แล้วก็เวลาท้อ เวลาเหนื่อย ต้องทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่จรินเข้าใจค่ะ เพราะจรินเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน เคยเป็นคนใหม่ที่ท้อ เคยเป็นคนใหม่ที่เหนื่อย แต่เรามีวิธีจัดการความคิดของเรา เพื่อที่จะให้เราไปต่อได้แบบไม่ท้อ แล้วก็ได้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากเทคนิคการตลาดดีๆนะคะ จรินมีแนวคิดดีๆในการที่จะทำให้คุณไปต่อถึงเป้าหมาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ